สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิ่นอุมาพยากรณ์พรหมญาณนะคะสำหรับวันนี้เนาะเราก็จะมาดูดวงกันนะคะ ดวงประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ของคนที่เกิดวันทั้งเจ็ดนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันอาทิตย์เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนั้นมีดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็อันนี้เนี่ยนะคะเป็นการแบบว่าดูดวงแบบโดยรวมนะคะ โดยทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีตรงกับใครหลายคน หรืออาจจะไม่ตรงกับใครบางคนบ้างนะคะ ก็อย่าได้ว่ากันเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะ มันต้องมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะคะ ในการดูดวงของแต่ละคนนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูกันนั้นนะคะ ก็รบกวนกดไลค์ กด subscribe ก็กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอปิ่นให้ด้วยนะคะอ้าวโอเค ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าดวงชะตาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ โดยที่ปิ่นจะเริ่มดูจากตัวตนของคุณ แล้วก็เรื่องราวที่คุณจะต้องเผชิญในช่วงเดือนพฤษภานี้กันก่อนเนาะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ โดยปิ่นจะเปิดไพ่ก่อนกันแล้วกันสามใบ ใบที่หนึ่งนะคะ ได้ไพ่สัจธรรม ใบที่สอง พระเทวฤาษี และไพ่ใบสุดท้ายคือพระแม่นางกวักค่ะ โอเคสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนาะเห็นหน้าไพ่แล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณปลงกับชีวิตอะคือเหมือนเตรียมตัวที่จะแบบว่า เข้าสู่ทางธรรมอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ใดๆก็ตามแต่มีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเออคุณเริ่มปลงปลงในเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายของมนุษย์ หรือปลงในเรื่องของอะไรก็ตามแต่ที่เออมัน มันทำให้คุณมีดวงตาเห็นธรรมยกตัวอย่างเช่นนะคะ คือแบบว่าสำหรับบางคนเนาะ คือแบบว่ามีการทำงาน แล้วก็มีการแบบว่าแข่งแย่งชิงดีกันเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณก็แบบว่าได้เข้าไปสู่สังเวียนนั้น แล้วมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยอะ จนแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องแข่งกันขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยเริ่มที่จะแบบ ช่างมันเถอะพอแล้วทำได้เท่าไหนเอาเท่านั้นฟีลเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครหลายๆคนเนี่ยนะคะเริ่มมีความรู้สึกว่าอยากจะปลีกวิเวกอยากที่จะอยู่คนเดียวค่ะไม่ไม่อยากที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับใครเลยค่ะเป็นอารมณ์ประมาณว่าขอรักษาแผลใจหรือว่าขอที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวเพื่อที่จะเยียวยาหรือว่าเพื่อที่จะคิดเอ่ออยู่กับตัวเองให้มากแล้วก็มันจะมีความคิดแบบเอ่อปิ๊งอะไรบางอย่างสำหรับ คนที่เกิดวันอังคารในบางคนนะคะ เอ่อ ตรงนี้เนี่ยค่ะต้องบอกเลยนะว่าสำหรับใครหลายๆคนเนาะมีโอกาสที่ เอ่อ คนที่เป็นแบบ นักเรียนนักศึกษานะคะ ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้แบบว่าเรียนต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยค่ะแสดงความตั้งมั่น เอ่อ ขยันหมั่นเพียรให้ มากๆนะคะ แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆ แต่สำหรับคนที่ทำงานอยู่นะคะ ที่เป็นงานประจำอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ ก็เริ่มที่จะมีการ เอ่อ ได้แบบปรับตำแหน่งให้มันสูงขึ้นอะไรทำนองนี้นะคะ แต่สำหรับคนที่ทำงานหลายๆคนเนี่ยค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่า ถึงแม้ว่าคุณน่ะอยากจะทำงานคนเดียวแค่ไหนก็ตามแต่ แต่งานบางอย่างที่คุณจะต้องเจอในเดือนพฤษภาคมนี้ อันนี้พูดรวมไปจนถึงเรื่องงานด้วยเลยเนาะ คือแบบว่าคุณจะแบบต้องมีการฟอร์มทีมอยู่รวมกันกับคนหลายๆคนอะไรพวกนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ฟันฝ่า แล้วก็ข้ามผ่านในเรื่องราวของอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครบางคนเนาะ อาจจะต้องแบบว่าได้อยู่ที่บ้านเพื่อที่จะดูแลพ่อเฒ่าแม่แก่ทั้งหลายนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุทั้งหลายนะคะ อยู่ที่บ้าน มันเลยทำให้ เอ่อ สำหรับใครหลายๆคนเนี่ยค่ะ คือแบบ ทำให้คุณเนี่ยค่ะจะต้องแบบทำงานอยู่ที่บ้าน ไม่สามารถที่จะแบบว่าออกไปทำงานนอกบ้านได้อะไรทำนองนี้นะคะ มันก็เลยแบบเป็นฟีลเนี้ย ต้องอยู่ที่บ้าน ต้องใช้บ้านเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีการปฏิบัติธรรมที่บ้านด้วยนะ สำหรับใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นการปฏิบัติธรรมที่ดี แล้วก็เคร่งครัดเป็นอย่างมากเลยนะคะ สำหรับใครหลายๆคนนะคะ มีการบางคนนะคะ มีการแบบว่านั่งสมาธิ เอ่อ สวดมนต์ยังไม่พอนะคะ มีการทำบุญทำทานสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาทางสายนี้เนี่ย ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณจะมีการแบบ เข้าถึงธรรมในชั้นที่สูงขึ้นจากแต่เดิมเนาะ อาจจะแบบว่าเออแบบสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บางคนนะมีการแบบเพ่งกสิณไฟด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากสวดมนต์แล้วก็เดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์แล้วเนี่ย คือยังไม่พอนะคะ มีการเพ่งกสิณไฟด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแหละค่ะจะเป็นตัวที่แบบว่าเออสำหรับบางคนนะ อะไรประมาณนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีการบรรลุธรรมในขั้นที่สูงขึ้นนะคะ และอยากจะบอกว่าหลายๆคนนะคะ ก็คือแบบว่าอาจจะมี เอ่อ ในเรื่องของแบบโชคลาภอะไรพวกนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ลองแบบซื้อติดไว้ไม่เสียหายเนาะ แต่อย่าเล่นมากนะ ต้องบอกเลยเดี๋ยวอาจจะล่มจมแทนที่จะกลายเป็นโชคลาภไปได้นะคะ อีกอย่างนึงนะคะ คือหลายๆคนนะ อาจจะได้รับการเชื้อเชิญ อาจจะได้แบบว่ามีการแบบ ให้เชิญให้ไปทำอะไรบางอย่างนะคะ ก็ขอให้ตอบรับไว้นะคะ เรื่องนั้นอาจจะเป็นเรื่องดี โดยเฉพาะในเรื่องของทางธรรมทั้งหลายนะคะ โอเค เอ่อ ยังไม่โอเคสิ เดี๋ยวก่อนนะ ก็คือสำหรับคนที่นับถือพระเกจิอาจารย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่โตนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงปู่ดู หรือว่าหลวงปู่พระเกจิท่านใดก็ตามแต่ที่คุณที่คุณนับถืออยู่นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าในการปฏิบัติธรรมของคุณนั้นเนี่ย ท่านคอยกำกับคอยช่วยเหลือดูแลในเรื่องของการแบบเนี่ยการปฏิบัติของคุณตรงนี้อยู่นะคะ ให้มันแบบเออไปในทิศทางที่ถูกที่ควรเลยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับบางคนนะคะ อาจจะต้องได้ทำภารกิจเพื่อ เพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คุณเนี่ยจะถูกเชิญให้แบบว่าไปทำภารกิจอะไรบางอย่างนะคะ บางทีเนี่ยคือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปัจจัตตัง อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ หลายๆคนไม่เห็นแต่ไม่ได้แมแต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริงนะคะ ครูบาอาจารย์คอยสั่งสอนคอยกำกับคุณอยู่ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะถึงเวลาสำหรับใครบางคนที่จะต้องไปทำภารกิจให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์แล้วค่ะ โอเคต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการเงินกัน ว่าการเงินของคนที่เกิดวันอังคารนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ไม่ใช่การเงินการงานก่อน การงานนะคะ การงานของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่ง โอ้ พระพรหมฤาษีคุณขา กองเมื่อกี้นี้ก็เป็นพระเทวฤาษีนะคะ นี่พระพรหมฤาษี ไพ่ใบที่สอง ทศกัณฐ์ออกรบเดี่ยวนะ และไพ่ใบสุดท้ายพระนางสรัสวดี อุ๊ย ทำไมแม่หมอขนลุกกับไพ่ของคนที่เกิดวันอังคารมาก เอ่อ เอาเป็นงานทางโลกก่อนกันแล้วกัน <laughs> คือต้องพูดในคลิปนี้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ แม่หมอต้องขอพูดทั้งทางโลกและทางธรรมเลยค่ะ เพราะว่าค่อนข้างเด่นชัดมากเนาะ โดยเฉพาะในเรื่องของทางธรรม เอาทางโลกก่อนกันแล้วกันนะคะ สำหรับคนที่ อ่า ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยค่ะจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่แบบว่าเขาจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณขาดอยู่ เพราะในตอนนี้เองเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าคนที่เกิดวันอังคารนี่คือแบบ อื้อหือ งานแบบเข้ามาจากทั่วทุกสารทิศจริงๆ คือแบบทำให้คุณไม่มีเวล่ำเวลาในการทำอย่างอื่นเลย งานยุ่งมากจริงๆนะคะ พูดได้เลยคือว่าแบบ เอ่อ มีคนเดียวอะ แต่เหมือนตัวคุณคนเดียวอะ แต่เหมือนแบบรับงานตอนนี้เหมือนแบบมีสิบร่างอยู่ในคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบต้องทำนั่นทำนี่ แล้วก็กลายเป็นว่า มัน มันทำไม่เสร็จสักอย่างอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะด้วยกำลังแรงของคุณเพียงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันเลยแบบ มันเกินโอเวอร์ เขา เขาเรียกว่าอะไร มัน overload สำหรับตัวคุณไปทำนองนี้นะคะ แล้วก็ใดๆก็ตามแต่เวลาที่ทำงานอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะ คือแบบคุณจะมีความซีเรียส แล้วก็มีความเครียดมากนะคะ เพราะด้วยความที่แบบอยากจะให้มันแบบเสร็จไปได้ด้วยดีอะไรประมาณนี้ แต่คุณทำหลายอย่างมากจนเกินไป จนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จเลยสักอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงจำเป็นที่แบบผู้หลักผู้ใหญ่เขาดูแล้วเออแบบไม่น่าจะรอดแน่เลย ก็เลยแบบว่าให้การช่วยเหลือคุณมา อะไรทำนองนี้นะคะ ก็เอ่อถือว่าเป็น เป็นการยื่นมือมาในมาช่วยเหลือในช่วงที่แบบว่าถูกเวลาแล้วก็ถูกวาระจริงๆนะคะ แล้วก็สำหรับพ่อค้าแม่ขายเนาะต้องบอกเลยว่าเฮ้ยเนี่ยแหละมันจะเป็นช่วงที่แบบว่ากิจการของคุณเนี่ยคือคือแบบว่าโหยออเดอร์เข้ามาแบบทะล้นทะลักมากจนแบบว่าคุณน่ะแบบแพ็คส่งของกันไม่ทันเลยทีเดียวอะคือมันยุ่งขนาดนั้นนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับเรื่องของการงานที่มันปังมากสำหรับพ่อค้าแม่ขายจริงๆนะคะเอ่อแต่ทีนี้มาดูในเรื่องของทางธรรมกันนะคะ ต้องบอกเลยว่า เอ่อในช่วงที่ผ่านมาเนาะคือแบบว่าการปฏิบัติธรรมของใครหลายๆคนนะคะ ก็คือแบบว่าอาจจะแบบยังไม่ถึงขั้นอะไรทำนองเนี้ยค่ะ คือแบบว่ามันก็จะมีการแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ ไม่ค่อยนิ่งหรือว่าแบบฟุ้งซ่านเออแบบออกแนวประมาณนี้นะคะฟุ้งซ่านหรือไม่ก็จับทิศจับทางไม่ถูกเอ๊ะจะไปเรียนกับอาจารย์คนนั้นดีเอ๊ะไปเรียนกับอาจารย์คนนั้นด้วยอีกทีดีกว่าคือสรรพวิชาหลากหลายมากอยู่ในตัวคุณจนแบบว่าเอาอีกหน่อยนะคือแบบมันจะเหมือนเป็นหนังจอมยุทธแล้วอะที่ที่แบบว่าเรียนเยอะจัดซะจนแบบว่าธาตุไฟเข้าแทรกอะไรประมาณนี้คือร่างกายแตกสลายอะไรทำนองเนี้ยครูบาอาจารย์เลยต้องมากำกับค่ะว่าแบบว่าเออสิ่งที่คุณเรียนรู้มาเยอะแยะมากมายเลยพวกเนี้ยจริงแท้จริงแล้วมันมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เราสามารถที่จะยึดเอาไว้นั่นคือ หลักของพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้านะคะนั่นคือสิ่งที่คุณสามารถที่จะยึดเหนี่ยวเอาไว้ได้เพราะว่าพุทธตรัสคำสั่งสอนของท่านคือจริงเสมอนะคะขอให้คุณยึดหลักตรงนี้เอาไว้และปฏิบัติให้ถูกต้องตามนั้นก็เพียงพอแล้วค่ะก็คือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์การนั่งสมาธิฟังธรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแล้วอยากจะบอกว่างานทางธรรมของคุณน่ะมีค่ะ อ่าครูบาอาจารย์คอยมากำกับแล้วนะคะอยากจะบอกว่า สำหรับใครหลายๆคนเนาะที่ปฏิบัติถึงขั้นแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวอาจจะต้องได้มีการแบบว่ามีบททดสอบอะไรบางอย่างนะคะมาเพื่อที่จะแบบว่าเทสน่ะแบบออกแนวประมาณว่าทดสอบว่าเฮ้ยคุณพร้อมที่จะไปทำภารกิจนี้แล้วหรือยังนะคะซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณจะทำมันได้ดีค่ะจะทำแบบเออประสบความสำเร็จไปได้เป็นอย่างดีนะคะขอแค่ให้คุณน่ะตั้งมั่นยึดอ่าพระรัตนตรัยเอาไว้นะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะแล้วก็คุณงามความดีของพระพุทธเจ้าต่างๆนะคะสิ่งดีๆและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเทพพรหมเทวดานะคะท่านคอยกำกับอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้คุณตั้งมั่นเอาไว้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเข้าไว้นะคะแล้วเดี๋ยวการงานทางธรรมตรงนี้มันจะประสบความสำเร็จแต่อาจจะต้องแบบว่าผ่านด่านอะไร หลายๆอย่างเยอะสักนิดนึงนะคะ ขอให้คุณอดทนไปให้ได้ก็แล้วกันนะคะ อ่ะโอเค การงานแล้วนะคะ ต่อไปเรามาพูดในเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่า หุยแบบ การงานมันปังขนาดนี้ การเงินจะเป็นอย่างไร สามใบเหมือนเดิมนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง และ ใบที่สาม ไพ่ใบที่หนึ่ง พระแม่ธรณีค่ะ ไพ่ใบที่สอง พญาครุฑกับนางกากีค่ะ และไพ่ใบสุดท้าย กามเทพ สำหรับการเงินนะคะ ต้องบอกเลยว่า เอาจริงๆอ่ะ โดย เนเจอร์ หรือว่าโดยพื้นฐานของคนที่เกิดวันอังคารแล้วเนี่ยค่ะ คือแบบ จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่ใดๆก็ตามแต่นะ อยากจะบอกว่าในเรื่องของการเงินเนี่ย มีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เพราะเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เออ เห็นคุณค่าของการเงินมากขึ้นอะไรพวกนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณเลยมีการที่จะแบบว่าเก็บออมหรือว่ามัธยัสถ์มากขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้แบบว่าในเรื่องของการเงินของคุณน่ะมีเป็น เป็นไปในทิศทางที่แบบว่าเริ่มมีฐานะที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ และอีกอย่างตัวคุณเองเนี่ยค่ะเป็นคนขยันขันแข็งอยู่แล้ว แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยค่ะ มันก็โฟลว์เข้ามาได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะคุณมีการปิดรอยรั่วของมันอยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะ มันจะมีอะไรบางอย่างนะคะ มาทำให้คุณแบบว่าเห็นคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคุณจะมีความฟุ่มเฟือย แล้วก็ใช้หมดเปลืองไปเกี่ยวกับเรื่องของการกินดื่มเที่ยวอะไรพวกนี้ การเสพสุขอะไรทั้งหลายทั้งแหล่อะไรพวกนี้ค่ะ ก็ขอให้แบบว่างดละเลิกตรงนั้นไปก่อนเนาะ มันจะ มันก็เลยแบบว่าจะทำให้ชีวิตของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยค่ะ มีความมั่นคงในเรื่องของฐานะมากขึ้นเนาะ แต่ใดๆก็ตามแต่นะ คือมันก็ไม่วายที่แบบว่าคุณจะต้องแบบว่านำเงินบางส่วนเนี่ยค่ะไปช่วยเหลือครอบครัว เออ หรือว่าคนที่ตัวเองรักอะไรพวกนี้ค่ะเกิดขึ้นนะคะ มันก็เลยแบบว่าเนี่ยต้องจ่ายไป แต่ว่ามันเป็นการจ่ายที่แบบ จะว่าไม่เต็มใจก็ไม่เชิง แต่คือมันเหมือนกับว่าคุณตอนแรกอะก็รู้สึกแบบแอบเสียดายแหละ แต่พอแบบว่าได้ช่วยใครบางคนที่แบบว่าเขามาขอความช่วยเหลือกับคุณแล้ว แล้วเขามีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ย คือคุณก็แอบแบบ เออ รู้สึกภูมิใจ รู้สึกแบบว่าชื่นใจเล็กๆนะว่าแบบ เออ ได้ ได้ทำให้ใครบางคนคือแบบว่าเขายิ้มออกได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นคนในครอบครัวเนาะ ใดๆก็ตามแต่นะคะ ในเรื่องของการช่วยเหลือตรงนั้นเนี่ย มันเหมือนแบบ เป็นกฎของจักรวาลน่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้รับอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณให้ไปหมดจนคุณแบบสิ้นเนื้อประดาตัวซะเมื่อไหร่ แต่ว่าเป็นการที่แบบว่าให้แล้วทำให้เหมือนกับว่าเป็นการไปต่อชีวิตใครบางคนเขาเข้าเนี่ยค่ะ การช่วยในลักษณะประมาณนี้มันก็จะแบบว่ามีผลตอบแทนกลับมาให้คุณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนทำให้การเงินของคุณอะเออมันแบบว่ามันมีการกินการอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะ ก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการเงินค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเงินที่ได้มาเนี่ยค่ะจะมีเงินเข้ามาแบบสะพัดดีขึ้นมากๆ คือยอดออเดอร์มันปังไง มันก็จะมีแบบว่ายอดขายที่แบบเออดีเข้ามาได้กำไรกำไรอะไรพวกนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะดีมากทีเดียวนะคะ มีเงินไหลมาเทมาเออแบบหมุนเวียนดี พูดอย่างนี้ดีกว่าหมุนเวียนดีนะคะ แล้วก็ใดๆก็ตามแต่นะ คือแบบเหมือนกับว่าถ้าคุณขายสินค้าที่ดีให้กับลูกค้าไปได้อะ มันก็เหมือนกับว่าลูกค้าพอเขาได้รับแบบของที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็เหมาะสมกับราคาที่คุณขายอยู่แล้วเนี่ยค่ะ เขาจะรู้สึกประทับใจ แล้วเขาจะไปบอกต่อ และคุณเนี่ยค่ะจะได้เงินมาจากการบอกต่อของเหล่าลูกค้าของคุณเนี่ยแหละ กลับเข้ามาอีกแบบเป็นทบเท่าทวีคูณอะไรเงี้ย โอ้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำดีอยู่แล้วทำต่อไปเนาะ แบบว่าอย่าทำในลักษณะที่แบบว่าย้อมแมวขายเนี่ย คือมันไม่โอเค แต่ใดๆคือคุณแบบว่าใจใจแมนๆกับลูกค้าอยู่แล้วอะค่ะ คือแบบขายของคุณภาพดีราคาประมาณเท่านี้ กำไรอาจจะไม่ได้มากมายอะไร แต่พอมันได้แบบว่า จำนวนแบบวอลลุ่มที่มันเยอะขึ้นแล้ว แล้วก็มันก็ทำให้แบบเออมันได้เยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ และใดๆก็ตามแต่เนาะ คือ ก็จะทำให้ได้ละลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเพราะการบอกต่อของลูกค้าอีกทีหนึ่งค่ะ เย้ๆดีใจด้วยนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงินแล้วเราก็จะมาดูในเรื่องของความรักกันนะคะ ความรักของคนที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ว้าว พระพิฆเนศนะคะ ไพ่ใบที่สอง พระแม่โพธิ์ศพ ไพ่ใบที่สาม รจนากระสังทอง โอ้โห แอบเสียดายแทนนิดนึงนะคะว่า แม่ถ้าไพ่สองใบนี้เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินนะ แบบจะดีมากเลยทีเดียวนะคะ จัดไพ่ใหม่สักนิดนึงนะคะ ให้โดนแสงไฟนิดนึงค่ะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงคนโสดก่อนก็แล้วกันเนาะ ต้องบอกเลยว่า หืม เอาจริงๆก็แอบอิจฉาอยู่หน่อยๆเหมือนกันนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ จะได้เจอกับ อ่า จะได้เจอกับเพศตรงข้ามนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเพศเดียวกันนะคะ ไม่เอา ไม่เอา เอาใหม่ เดี๋ยวเรามาพูดถึงคนโสดกันก่อนเลยกันแล้วกันนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับคนโสดเนี่ย เอ่อ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ ตัวคุณเนี่ยมักจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่แบบดีพร้อมเนี่ยค่ะ เข้ามาแจกขนมจีบอะไรพวกเนี้ยอยู่เรื่อยๆ พอสมควรเหมือนกันนะ คือแบบเขาพร้อมที่จะให้รักแท้กับคุณอะ ขึ้นอยู่กับคุณเลยอะว่าคุณจะเลือกใคร อะไรทำนองนี้ ซึ่งคุณน่ะคือแบบว่าจะมีการแบบว่าเลือกมากผิดปกติ คือแบบด้วยความที่ เอ่อ จะบอกว่าผิดปกติก็ไม่ ก็ไม่เชิงนะคะ แต่คือแบบมันเป็นสิทธิ์ของคุณนั่นแหละที่แบบว่า เออ ควรที่ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง แต่มันจะเป็นการแบบว่าเลือกยากหรือว่าเลือกมากเกินไปอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ใดๆก็ตามแต่นะ สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็จะได้คนที่แบบว่าเขาพร้อมที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูคุณอะ คือแบบพูดง่ายๆอะ เป็นคนที่มีฐานะดีคนหนึ่งนะคะ เข้ามานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะแบบว่าเปย์ให้คุณน่ะได้ในหลายๆเรื่องเลยทีเดียวแหละ เออ สำหรับบางคนนะคะ คือแบบว่าจะได้มาเป็นในเชิงของต่างชาติต่างภาษา หรือไม่ก็ เอ่อ ต่างศาสนากันไปเลยนะคะ คือแบบเป็นฟีลทำนองนี้นะคะ แต่ใดๆคือเขามี เอ่อ ความรักจริง มอบให้กับคุณอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ เพราะเราเรื่องมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันเลยกลายเป็นว่าอาจจะได้แร่นะคะ คือเขาอาจจะมีฐานะร่ำรวยตามสเปคที่คุณตั้งเอาไว้ทุกอย่าง เพราะว่าสเปคของคุณสูงมากจริงๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่า เอ่อ พอคบกันไปได้สักพักนึงแล้วเนี่ย มันพูดคุยกันไม่รู้เรื่องอะ มันแบบต้องปรับจูนทัศนคติเข้าหากัน เพราะมันต่างกันมากเกินไปนะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของเงินทองแน่นอนนะคะ แล้วก็รวมไปจนถึงในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ย เขาพร้อมที่จะแบบมอบให้กับคุณนะคะ แต่สำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีการแบบว่า เอ่อ ไปเจอคนที่แบบว่ารักง่ายหน่ายเร็ว คือแบบว่าเราอะอาจจะแบบว่าโอเคชอบใจเขาแล้ว แล้วเขาพร้อมที่จะมอบความรักให้คุณแล้ว แต่คุณกลับกลายเป็นว่าคบไปได้สักพักเบื่อแล้ว แล้วขอเลิกกับเขา มันจะเป็นฟีลนี้นะคะ สำหรับคนที่ยังโสดอยู่เนาะ อ่ะ โอเค ก็เรามีสิทธิ์เลือกก็เลือกไป แต่ว่าอย่าทำร้ายจิตใจใคร หรือว่าเล่นกับ เอ่อ หัวใจใครเลยแล้วกันนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวก็ต้องบอกเลยนะคะว่า เฮ้ย ความรักในช่วงนี้คือมันแบบ ดีจังเลยอะ คือแบบว่า เออ พรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์อะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันไปได้เรื่อยๆ แต่ทีเนี้ยมันจะมีแบบว่าปากเสียงกันบ้าง เพราะมีความคิดที่ไม่ตรงกันในเรื่องของการกินการอยู่อะไรทำ ทำนองนี้นะคะ สำหรับคุณแล้วเนี่ย เอ่อ สำหรับบางคนเนาะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย ฉันอยากจะใช้เงินน่ะไปในทางนี้ แต่คู่ของคุณอาจจะไม่เห็นด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ เอ่อ มีเรื่องของการขัดแย้งเข้ามาเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะต้องแบบว่าเคลียร์กันแหละ เคลียร์จิตเคลียร์ใจกันสักนิดนึงนะคะ ปรับทัศนคติให้เข้าหากันค่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะลุกลามกลายเป็นแบบปัญหารุนแรงเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ใดๆก็ตามแต่เนาะ คือมองว่ามันจะเป็นการแบบว่าขัดแย้งกันแบบกระจุบกระจิบเล็กๆน้อยๆด้วยเรื่องของการกินการอยู่ค่ะ โอเคต่อไป เรื่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสุขภาพจะเป็นอย่างไร โดยการเปิดไพ่สามใบค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่ง เทพบุตรยุติธรรม ไพ่ใบที่สอง พระนางเบญจกัลยาณี และไพ่สุดท้ายนะคะ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ค่ะ สำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะ กรวยไต แล้วก็เรื่องของระบบการขับถ่ายอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ อาจจะเกิดการทำงานที่ผิดปกติเกิดขึ้น ใครที่กลั้นปัสสาวะนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นแบบ เอ่อ กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ แล้วมันลุกลามไปจนถึงกรวยไตได้นะคะ อันนี้คือค่อนข้างที่จะรุนแรงสักนิดนึงนะคะ แล้วก็สำหรับบางคนนะคะ ก็คือสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของการกินการอยู่อะไรพวกนี้นะคะ ให้ระมัง ให้ระมัดระวังในเรื่องของ เอ่อ พวก ความอ้วนนะคะ แล้วก็น้ำหนักเกินอะไรพวกนี้นะคะ ไขมันในเส้นเลือดค่อนข้าง เอ่อ ไขมันในเลือดเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง โดยเฉพาะไขมันที่มันไม่ดีอะไรทั้งหลายนะคะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินได้แล้วนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยค่ะ มีโอกาสสูงมากเลยนะคะ ที่คนเกิดวันอังคารเนี่ยค่ะ ป่วยด้วยเรื่อง ป่วยด้วยโรคพวกนี้แล้วจะต้องแบบว่าถึงขั้น ต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อแอดมิดกันเลยทีเดียวเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใดๆก็ตามแต่นะคะ เรื่องของการติดเชื้อไวรัสต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโควิด หรือแม้แต่กระทั่งโรคไข้หวัด เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ คือแบบอาการมัน อากาศอะมันแบบเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวร้อนจัดๆเสร็จปุ๊บแล้วก็ฝนตกอะไรพวกเนี้ย ช่วงเนี้ยคุณจะมีร่างกายที่แบบว่า อ่อนแอผิดปกติมาก จนสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ ก็ไม่พ้นที่จะต้องเข้าโรงหมอหามส่งโรงพยาบาลกันนะคะ โอเค ก็ขอให้รักษาสุขภาพกันเอาไว้นะคะ สำหรับ วันนี้ก็คงจะต้องมีเพียง เอ่อ ก็คงจะต้องขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนที่จะจากกันไปรบกวนกดไลค์ กด Subscribe ก็กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะว่าคลิปใหม่ของช่องปิ่นอุมาพยากรณ์มาแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ